บ่ฮู้เลย สบายดีและสวัสดีครับผม บ่าวปีเตอร์ยืนอยู่ที่สกายวอล์ก สีลมนะครับศาลาแดงนะครับผมแล้วก็ ตรงข้ามกับสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไปรับชมเลยครับผม ตอนนี้อยู่ที่ สะพานไทยญี่ปุ่นเด้อครับผม ตรงสี่แยกนะครับผมนะสวยจริงนะครับ นี่พี่น้องครับผมอันนี้ก็สกายวอล์กนะครับผมนะสกายวอล์ก รถไฟฟ้าขนส่งนะครับผมนี่เป็นสกายวอล์กเชื่อมกับสถานีรถไฟ บี ที เอส นะครับผมนะ นี่พี่น้องครับผมไม่ได้ชมนะครับ อ่าพี่น้องครับรถเยอะจริงนะครับผมนะสกายวอล์กโอ้โหพี่น้องครับทนทานแข็งแรงจริงๆนะครับผมก็ว่ามีเหล็กทั้งนั้นพี่น้องครับผม นี่นะครับผมมีเหล็กทั้งนั้นนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผม บาลจุฬาลงกรณ์ลัง จุฬาลงกรณ์นะครับท่านผู้ชมบาร์ปีเตอร์พูดที่เดียวกันใดขออภัยนำเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจกับบาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับผมนะ ครับผม นี่หันมาทางนี้ก็จะเจอสะพานไทยญี่ปุ่นพี่น้องครับ สวยงามจริงๆครับผม สะพานกันโครงสร้างกันมีแต่เหล็กล้วนๆพี่น้องครับผมหน้าเน้นจริงๆนะ พี่น้องครับผม ไปบาร์ปีเตอร์ก็จะเดินชมบรรยากาศสถานที่สกายวอล์กแห่งนี้นะครับผมนะว่าจะคนจะเยอะขนาดไหนนะครับ มีรถวิ่งข้างล่างนะครับท่านผู้ชม สวยงามอลังการ สวยงามมากๆนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับผม สะพานไทยญี่ปุ่นเด้อครับ นี่ครับผมนะ ปิดบ่ ปิดบ่ เออจับท้ายเอาหมดเลย เออ จับแน่นๆเด้อ
โลกหนึ่งเท่าเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
มาก็ออกมา ตัวถ่ายแล้วเด็ดอ่ะ
ยัง
ถ่ายแล้วเลย ยัง ถ่ายหน่อยมั้ย มีงานไปถ่ายหรือเปล่า
อ่าพี่น้องถนนญี่ปุ่นนะครับผม สวยงามเหลือเกินครับผม บาร์ปีเตอร์มา มาที่ไหนก็ สวยทุกทีนะครับผม อยู่ที่นี่นะครับ ที่สวนลุมพินีนะครับผมเป็นสะพานศาลาแดงแล้วก็สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม มันจะเชื่อมต่อกับ ไฟรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที นะชั้นล่างครับผม
ใจต้องไปทางนี้นะครับ
อะไรครับผม ว้าวเบิ่งพี่น้องถนนเมืองไทยพี่น้องป้าพี่น้อง วุ่นวันวุ่นวัน สวยงามเหลือเกินนะครับ
เบิดแต่อยู่สวน ต้องถ่ายเงาถ่ายเลย ได้บ่ถ่าย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานี รถไฟฟ้า บี ซี เอส นะครับผมนะท่านผู้ชมก็จะจะเดินไปทางนี้นะครับผมนะ โครงสร้างเหล็กพี่น้องสวยงาม มาก สวยงามจริงๆน้องฝั่งนี้นะครับน้อง จะย้อนแสงเลยนะครับเนาะ นี่พี่น้อง รอบจะมีต้นไม้นะครับฟุตบาทนะครับผม ว้าว ครับผมนะ นี่พี่น้องครับ นักท่องเที่ยวนะครับเดินชมบรรยากาศนี่นะ สวยงามเหลือเกินครับผม ด้านล่างพี่น้องฟุตบาทนะครับทางขึ้นนะ ไป โอ้ยพี่น้องสวยงามจริงๆ อันนี้กับบาร์ปีเตอร์มาบรรยายคร่าวๆนะครับผมนะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางย่างพี่น้องเอ้ยพี่น้องครับผมป้า สวยงามพี่น้องครับผม นี่นะครับผมนะ สวยงามจริงๆครับผม บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับผมไปรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยจ้า นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้องพากันเดินกันนะครับผมนะ ในบ้าอ้วน ถ่ายได้ยัง